ดีจ้า
สวัสดีจ้า กินตำบักหุ่งนำกันเด้อ ยามเที่ยงจ้า
มื้อนี้เฮามากินตำบักหุ่ง
แซ่บๆ นำกัน
ขออนุญาต ขออนุญาต
เอาแต่บ่
ขออนุญาตกินอันนี้แคบหมูก่อน
เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนว่าเฮาตำหยังแหน่มื้อนี้
เอาอยู่ไสบักหุ่งคือมี
อยู่ไส ส่วนหาบักหุ่งบ่ส่วนกินก่อนเด้อ
มื้อนี้เฮาตำปลา ใส่หอยเชอรี่
อันนี้ซิมก่อนเด้อ
ใส่หอยดอง แล้วมีกุ้งด้วยนะ อยู่ไหนเนาะ
ตำปลาสมชื่อเบิ่งนะ หกหก
หกอีหลี
ผักสีหลายๆ แหน่เด้อจักหน่อยพี่น้อง
ผักเบิดสวนเด้อค่ะ ตำป่าผักทั้งสวน
มื้อนี้เวลาเที่ยง เที่ยงกว่าๆ แล้วล่ะ เพื่อสิเฮ็ดแล้ว แซ่บบ่
แซ่บ
ขออนุญาตหยุมเด้อค่ะ
แซ่บ
ปกติเป็นคนบ่ค่อยกินเผ็ดเด้นี่ แต่ว่ามื้อนี้อยากให้แซ่บส่วง
ต่อ แซ่บ
มากค่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บคือเก่า
คือเก่า
แคบหมู
แซ่บแซ่บ แคบหมูก็เป็นตาแซ่บ ยามเที่ยงเลย
ตาแซ่บ พี่น้องอยู่ทางบ้านได้หยังกินข้าวเที่ยงเนาะ มาเด้อ นี่ตำบักหุ่ง
กินนำกันนะคะ ตำบักหุ่งนำกันแซ่บๆ
ป้า เสียงหยังหมู ขอบ่วงเด้อเธอ
กรุบกรับ
บ่วง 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 เออ อันนี้เอิ้นบ่วง อันนั้นเอิ้นซ้อน
อ๋อ แม่น
เออ
บ่เอิ้นจอง
จองกับอีกอันนึง บ่ สัพพีติโยเนี่ย โอ้ย จักอยู่ไสตอนบักหุ่ง สมตำปลาอีหลี หกยัง
ปลาทั้งสวน ปลาอยู่หลังบ้านเลยเอามาเบิดเลย กินผักนะ
บ่หยุมมันได้หน่อย <laughs> เอามือหยุมมันได้หน่อย เอาซ้อนตัก งัดเอาเลย
นี่ยอดกระถินพี่น้อง ยอดกระถินม้วนจังซี่
บ่
แล้วก็คุย
แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บนัว
แซ่บเนาะ
กินยอดกระถินแล้ว ต้องมีเม็ดกระถินพร้อม
จะมาหาบ่าวนำหมู่เด้อค่ะ
กินแล้วห้องน้ำไผห้องน้ำมัน โยลงไป
กินอย่างเดียว
โยลงไป โอ้ ผักหลายแฮง เลือกกินบ่ถืก
ตำป่าทั้งสวน
ตั้งหน้าตั้งตากิน แต่ชูรสจักห่อ สอง
แม่ครัวผู้นี้เน้นชูรสแน่เด้ ผงนัว
ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
ซุมเฮามันเป็นนักกินหน้าใหม่ บ่เน้นหยัง เน้นกินจ้ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่จ๊ะ
หาเงินมาสร้างเนื้อสร้างโตบ่
สร้างหยังนะ
เฮาซื้อมาแล้วกิน ซื้อมาแล้วกิน แล้วมันก็ใหญ่ออก ใหญ่ออกเด้
อันนี้มันเป็นคลิปแรก
หาเงินมา
คลิปแรกของเฮา
กุ้งตัวใหญ่ๆ เด้งๆ
คลิปแรกของเฮา คลิปต่อไปสิเฮ็ดหยังกินอีกนอ ต้องคิดไว้เด้ บ่ทันได้แนะนำโตอยู่ คุณพี่คนนี้ชื่อพี่ปุ้ม คุณพี่คนนี้ชื่อพี่นี่
สวัสดีค่ะ
แม่ครัวเนี่ย ชื่อจอย มัก
อยากกินหยังก็บอกแม่ครัวเด้อค่ะเด้อ คนกินก็กินอย่างเดียว
ยำอย่างเดียว
ยำอย่างเดียว
นี่เด้อจ้ะ
เด้อ หอยใหญ่
หาตอนบักหุ่งบ่เห็น เนี่ยค่ะ
ช่องอะไรนะ
ฝากเพจไง สต็อปเนี่ย
ช่องอะไรนะ ช่องอะไรนะ
เดี๋ยวฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเพจเฮาแหน่เด้อจ้า เพจกินเที่ยวนำกัน เฮาสิสรรหาอาหารวัตถุดิบต่างๆ ของอีสานบ้านเฮา มาเฮ็ด มาทดลอง มาปรุงแต่งให้พี่น้องได้รับชมเบิ่ง ก็นั่งกินกันจั่งซี้ล่ะจ้า บ้าน
ๆ เฮ็ดงานไปพร้อมกินนำ <laughs> อาหารยามเที่ยง
จะกินแคบหมูเบิ่งเด้อพี่น้อง แคบหมู
กรอบๆ ดีเนาะ
คือแนวอยู่ใต้ตารางเด้อเฮ้ย
ยัง
มาเหรอ
มาหน่อยบ่
มาหน่อย
บ่ยามถิ่มกระดูกลงไปตาราง
ยำกรุบๆ อือหือ เออ งานแห้ง
หอยใหญ่
หอยใหญ่ หอยใหญ่ๆ หอยใหญ่ๆ เด้งๆ ในน้ำ ขอน้ำนะ อื้อหือ
มือภาษาใจ
แต่ยังว่ามันได้หน่อย เอามือหยุมน่ะ เอาซ้อนงัด
ขออนุญาตเด้อ
ขออนุญาตบาดคำ
กินซ้อนบ่แซ่บ
หมอน่ะกินซ้อนบ่แซ่บ หมอนี่ว่ามันได้น้อย เอามือหยุม
ไม่ใช่กัน
มองเห็นไม่เห็น อยากให้เห็นว่าข้างในมันมีหยังเนี่ย เบิ่งไป พริกกะเผ็ดเผ็ดได้บ่พริก
ป่าดงดิบ
เข้าไปในป่า
ตำป่าดงดิบ
นะ
สีลาว
จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้อง น้องใหม่
ฝากกดติดตามนำเด้อ
เพจน้องใหม่
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อจ้า เพจน้องใหม่เว้าบ่เก่ง กินเก่งอย่างเดียว
เน้นกินไม่เน้นพูด
เน้นกินบ่เน้นเว้า
เว้าบ่เก่งแต่กินเนี่ย ได้อยู่
เว้าบ่เก่งแต่กินบ่ได้ กินบ่เซาปาก
เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดแกงขี้เหล็ก พอดีได้ขี้เหล็กมาแต่บ้าน
ใส่หยัง
ใส่หนัง
ภาพยนตร์
แกงใส่ภาพยนตร์ ภาพยนตร์โค
ไปไข่มดแดงให้กินทำไมเนาะ
ไปเหี่ยวแล้ว
ไปเหี่ยวกันเนาะ
ไข่มดแดงเขาก็มีมา
เอาไปมาอยู่
นิดนึง กินแบบบ้านเฮา กิน
ฟังกินบ้านๆ
บักหุ่งกรอบเนาะ
สำหรับคนที่พลัดถิ่น เฮาก็มาเฮ็ดงานคือกัน มาทำงานไกลบ้าน
คนไกลบ้าน
ไปอยู่ไสก็ขาดบ่ได้แม่นบ่
ขาดบ่ได้ อาหารหลัก
หอยใหญ่
ไป ผู้ใดมาของนี่
หอยใหญ่ เขาใหญ่แต่โตได้ แต่ว่าบ่ได้ปาดมือพี่น้อง
คำเดียวเลย
บ่แม่นมักมุมเด้ ขี้คร้าน
คร้านหยัง คร้านหยำ
คร้านปาด
อ๋อ นึกว่าคร้านหยำ
หอยดองก็ใส่นะ มันมีทั้งหอยทะเล หอยน้ำจืดด้วยนี่ ครกเนี่ย
รวม ทั้งลง ทั้งเข้า ทั้งเข้าป่า ลงทะเล อยู่ในยกมาในที่เดียวกัน ปลาทูขาวๆ
โอ้โห กรอบดีนะวะ จอยสู้ตาย
ไว้ใส่ได้เนาะ
ผงชูรสเยอะๆ
คุณน่ะ น้ำตำบักหุ่งพี่น้อง ไหลลงมาอยู่ข้างนอก กุ้ง กุ้งเป็นตัวตัว
กินบ่เงยปากเงยคอเลย
เว้าบ่ได้
กินบ่ปากบ่เว้าเลย แซ่บแฮงจนเว้าบ่ได้ แซ่บแฮงเว้าบ่ออก เว้าบ่ได้เลย
เอานี่เด้อ หอยใหญ่
บ่กล้าแตะต้องเลย
ยกข้าวปุ้นใหญ่ๆ มันก็สิได้ยุบมาคือกันน่ะ
เอาสามหมุนหมุนหมุน ไปหาเลย ติ้ว
บ่ติ้ว บ่ติ้ว
บ่ติ้วบ่
บ่ติ้ว ขยับเขาว่ามันขยับอะไร
บ่แม่นยับว่ะ ตูดค่ะ ตูด
ตูดเขา ตูดเขาใกล้ๆ
ขออนุญาตวาง มาหลายโพด ที่เม็ดกระถินนะจ๊ะ
เฮ้ย อยากได้อันนี้
มาแบ่งกัน
นั่งกินสามคนมามัน
กินเบิดบ้าน
กินเบิดบ้าน ถาดห้าวหยัง
ปานเฮ็ดกินเบิดบ้าน
น้ำมันนัวนัว
นัวเนาะ
เขาใส่น้ำปลาร้าปรุงสุก แต่ว่าบอกยี่ห้อบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เป็นสปอนเซอร์เฮา แต่ว่าแซ่บ ติดใจน้ำปลาแดกเพิ่น
เอาหอยไผกินมันบ่ หอยใหญ่ๆ กรุบๆ กินเด้อ
เป็นไง เว้าบ่ได้บาด
ปากบ่
อร่อย อร่อย น้ำปลาร้านี่ นักร้องชื่อดังเด้นี่ คลิปหน้าพี่น้องอยากให้เฮ็ดกับข้าวอีหยัง คอมเมนต์ไว้ได้เลยจ้ะ
ได้เบิด บ่
แม่ครัวเฮ็ดได้เบิด แซ่บบ่แซ่บนี่อีกเรื่องหนึ่ง
เน้นชูรส อื้อหือ ก็กินเบิดบ่นี่
หมด
หอยจนว่าบ่
กินผักเยอะๆ โอ้ย น่าจะเสีย
พี่น้อง
กินเรื่องไง
เผ็ด
มันนั่งเฮ็ดงานบ่ได้หรือเปล่า อื้อหือ
กรอบเนี่ย
ป้าด สิกินเบิดอีหลีน่ะ
สะขึ้นมากินอีก
อื้อหือ อื้อหือ เหลือเหลือง ขยับหลายเทื่อแล้วมัน ทำท่า
เผ็ดไง
เอากินทั้งรอง
ตั้งใจกิน
อยากหากระดาษทิชชู่ก่อน เผ็ด
นี่ปะ
อยู่ไหน
เบิ่งเด้อ ซ้อนบ่วงใหญ่
งัด
บ่วงใหญ่สด
มีคนหนึ่งที่ไม่กินเผ็ด แต่ก็สู้ตาย เออ
แต่บ่ปานใด บ่เผ็ดปานใด
พ้อกุ้ง
เอาคือซ้อนมันนะปะ ซ้อนคือมันนะปะ ตักได้กุ้ง
ซ้อนมัน เออ ซ้อนมันไง
ซ้อนมันเด้อ นัวนะ
มันก็แซ่บอีหลีนะ
อันนี้หัวหอย
มากินเอง หอยกับแคบหมู
ที่เอาดีมาส่งน้ำมันเมื่อวาน สั่งน้ำมันเมื่อวาน
กินดึงหูก็บ่ออก
อันก็แก๊บก็แก๊บ เป็นเบิดอีหลีเด้
โหดโหดแล้วเนาะ
ได้ค่ะ
ก็นี่ได้กินกุ้งหลายกว่าหมู่
อร่อย แซ่บ แซ่บคัก
แซ่บนัว
แซ่บคัก
เอาน้ำราด
ครกมันใหญ่เด้อค่ะนี่เด้อ บ่แม่นน้อยๆ เด้อนี่
ครกม่วง
<laughs> ครกใหญ่อีหลี แซ่บแฮง ซดน้ำก่อน
บ้านเธอมีบ่ครกม่วง นะ ได้อยู่บ่ครกม่วง เกิดทันอยู่บ่
เป็นแนวไหน
อันเขาตำข้าวเม่า
ตำข้าวปุ้นนะ
ตำข้าวปุ้น
ครกใหม่บ่
เหยียบเอา
ครกเรื่อง
เหยียบเอา มีคนคน แล้วก็อีกทางหนึ่งก็เหยียบนะ
ใหญ่บ่ทันติเนาะ
ใหญ่บ่ทัน ใหญ่บ่ทัน เกิดมาก่อนก็เห็นก่อนนะเนาะ อันนี้เกิดมารุ่น
สิว่าเฮาเฒ่าแล้วนะ
บ่ได้เฒ่าเด้อ
บ่ได้เฒ่าเด้อ
เกิดก่อนซื่อๆ
เกิดก่อนประสบการณ์มันหลาย
ครกม่อง ครกแม่ง
เอาซดน้ำ
ซดน้ำมึงดู
ปาด กินเบิดอีหลี
ซดน้ำนัว
ถ่ายตอนเพิ่นซดน้ำนะ ซดน้ำ โชว์กล้องมึงดู แซ่บบ่ บอกเรา
แซ่บอีหลีพี่น้อง
เผ็ด
ซดเม็ดกระถินพร้อม
นี่ ถ้าจะให้แซ่บมันต้องเฮ็ดจังซี่ ซดเม็ดกระถิน
เทิงกระถินเทิงกระเสียด
แซ่บอีหลี
เสียด
เออ เฮ็ดจังซี่
ไปไอใส่กันเนี่ย
เม็ดพริกก็ซด
เต็มคาราเบล
สุดยอด
น้ำมันนัวอีหลี
อร่อยครับหมู ดึงหูก็บ่ออก
ไปเห็นกันนะเลย
เคี่ยวหมูเบิดเลยพี่น้อง แคบหมูเนี่ย
ถุงใหญ่แฮง
กรอบเนาะ นะ จ้า ลงแล้วค่ะนี่ ที่แรกว่ามันซกมวย
ใกล้สิพอแล้ว ใกล้สิอยู่แล้ว
ใกล้สิอิ่มแล้ว เราก็ยังไปได้อยู่
เป็นดิน
มาเลย คือส้มตำ ตำบักหุ่ง เต็มปากเลย เอิ้นหมู่
บักนาวก็แพงนะ
ว่าซั่นเด้อ
เออ แล้วสิสด
กินไปกินมาก็ใกล้สิเบิดแล้วเด้พี่น้อง
ส้มตำ
กรอบ ยังละจอย เจ๋งหยัง
อันนี้บ่เป็นหยังเลย ต้นมะขามเปียก
อันนี้มันขมมัน
บ่ขม มัน
หวาน
มัน มันอีหลี <laughs> แต่ว่าบ่แม่นมันได้ผัก เขาถือว่ามันจังได๋ ยังเห็นผัก
มันต้นมันก็ขมนะ
มันพอน้ำ มันพอน้ำ บ่ขม เชื่อ
ย่านหมดตัว
ยายไฟตัวได้ บ่ขมมันนะ ใส่มันน่ะ บ่แม่น
บ่ขม
แม่นบ่ เออ ยายไฟตัวได้
ย่านหมดตัว
บ่ตัว บ่ตัว หาเอาเลยบัดนี้ คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ
แซ่บนัว ย่างไปตำอยู่บ้านเนี่ยนะ ตำแซ่บแบบ
อันนี้ อันนี้อีหยังนี่ โอ้ บักขามเปียก บ่แม่นหอยดอง
หอยดองที่เนาะ
เอาออก เอาออก เอาออก
ตักเอา
สอนใน
ซดน้ำบ่ ซดน้ำก็
กลับบ่ ซดคำใหญ่ๆ เลยติ
มันก็ซดน้ำ คำใหญ่ในน้ำเบิดอ่ะ สิเทน้ำลงมาให้ซดอีกบ่ อันนี้นะ อันนี้คือบ่วงแล้วนี่ บ่วง ใหญ่ปานนี้ บ่แม่นจองเด้อ บ่วง
อิ่มแล้ว
อยู่แล้วแม่นบ่
อยู่แล้ว
อยู่แล้วคือกัน
แล้ว
อ้าว ที่นี่ว่าสิได้ลาคลิปได้บาดเนี่ย
เอาเด้อค่ะพี่น้อง ต่อไปคลิปหน้า อยากให้เฮาเฮ็ดหยังให้กิน แต่ว่าตั้งใจไว้แล้วว่าคลิปต่อไปสิลงมือเฮ็ดแกงขี้เหล็กใส่หนัง เพราะว่าขี้เหล็กเอามาแต่บ้าน
บ้านอยู่ไส
บ้านอยู่ไสบอกเพิ่นนะ
ซุมเฮาสามคนนี่เป็นพื้นเพเป็นคนอุบลเด้อค่ะ อุบลราชธานี เป็นสาวอุบล พลัดถิ่นมาทำงานอยู่โรงงาน มามื้อนี้เฮากะทดลองโดยการเปิดคลิปแรก ตำบักหุ่ง ตำปลา กะอาจสิเขินกล้องแน่ แล้วกะกินกันแบบ เขาเรียกว่าอะไร กินกันตามภาษา เพราะปกติเฮาก็กินกันจังซี่อยู่แล้ว สามคนเฮา เฮาก็ตำบักหุ่งกินกันดูอยู่แล้ว อยู่โรงงาน มาได้ดี เจ้เขาเห็นว่า เออ กินแบบนี้มันบ้านๆ ดี ก็เลยอยากลองเฮ็ดคลิป แต่จังใดถ้าเกิดผู้ใดมักก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ คอมเมนต์มาเว้ากันได้เด้อจ้า ซุมเฮาสามคนก็สิพยายามมาตอบคอมเมนต์ แล้วก็หาคลิปดีๆ ลงคลิปที่มันม่วนๆ ไปข้างนอกบ้าง แล้วก็หาวัตถุดิบที่เป็นตาแซ่บ กินแล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องคิดเห็นบ้านเฮา อยากให้นึกถึงบ้านเฮา บรรยากาศบ้านเฮาจังซี้ เดี๋ยวเฮาสิมาเอาคลิปมาลงให้เบิ่ง ต่อจากนี้ก็ล่ำลากันนะจ๊ะ เพราะตำบักหุ่งก็
ยังกินสิเบิดแล้ว ยังบ่แล้วอยู่ แซ่บจนนาทีสุดท้ายเลยค่ะพี่น้องเอ้ย
จังใดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อยู่ไหน กุ้ง หอยมา
กุ้งหอยปูปลา
หอยหอยกระเด็น
จริงตำอันนี้ไม่ต้องใส่น้ำกระเทียมดอง น้ำมันจะได้แบบ
ชิม
เธอไม่ใส่น้ำลงไปด้วย
เนาะ
เออ น้ำไอ้เนี่ย น้ำหอยดองเนี่ย ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำลงไปเลย เออ น้ำมันจะได้ออกแดงๆ นั่นแหละ
เอามา บ้านไหนมีอะไรก็เอามา ก็กินด้วยกัน
อื้อหือ ขนมจีนอ่ะ เอามาวาง
แคบหมูกรอบๆ
ลายแตก